สวัสดีครับ ผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะครับ ผมนรัตน์ สารมานนะครับวันนี้ จะมาแชร์เรื่องทางด้าน InsurTech ในหัวข้อเรื่อง Digital ID Blockchain Insurance Use Case แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเนื้อหาที่จะมาเล่าให้ฟัง ผมจะขออนุญาตแนะนำตัวคร่าวๆก่อนนะครับ ผมเป็นนายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ นะครับ อีกหมวกหนึ่งก็เป็น กรรมการสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทย เป็นกรรมการ สมาคมคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ทางส่วนตัวก็ทำธุรกิจทางด้าน Cyber Security ผมเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Global Technology Integrated เป็นบริษัทคนไทยที่ทำทางด้าน พัฒนาผลิตภัณฑ์ ทางด้าน Cyber Security ภายใต้ชื่อแบรนด์สลาน ครับปีนี้ก็เข้าปีที่ 19 แล้วสำหรับตัวผลิตภัณฑ์สลาน ผมนะครับ ครับหัวข้อที่จะมาพูดวันนี้ก็คือ เรื่อง Digital ID Blockchain Insurance Use Case นะ ทำไมถึงอยากจะมาพูดเรื่องนี้ นะ คือ งานในวันนี้มีหัวข้อเรื่อง InsurTech ก็คือเรื่องการทำเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับเรื่องประกันภัยเรื่อง Insurance ครับ ทีนี้ ก่อนที่ผมจะเข้าสู่หัวข้อเนี่ยผมมีเรื่องอยากจะพูดให้ฟังเกริ่นให้ฟังก่อนก็คือ ประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้เราถือว่าเป็นประเทศที่กำลังพัฒนา เราติดกับดักประเทศกำลังพัฒนาหรือกับดักรายได้ประเทศรายได้ปานกลางเนี่ยมานานมากแล้ว เหตุผลหนึ่งที่เรายังติด ตรงส่วนที่ ไม่ก้าวข้ามไปประเทศพัฒนาสักทีคือ เรื่องของเทคโนโลยี เราปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าตอนนี้ การที่มันจะทำให้บริษัทมีมูลค่าสูงขึ้นหรือประเทศเป็นประเทศที่มี รายได้มากขึ้น GDP สูงขึ้นเนี่ยเทคโนโลยีเป็นส่วนสำคัญไม่ว่าจะเป็นการช่วย support ธุรกิจอื่นๆหรือแม้แต่การสร้าง value ต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราพูดถึงเอาช่วงวัยผมเนี่ย เราย้อนหลังกลับไปสัก50 ปีเนี่ย ถ้าเราพูดถึงบริษัทใหญ่ๆ เราจะนึกถึงอะไรครับ เราจะนึกถึง บริษัทน้ำมันเราจะนึกถึงห้าง เราจะนึกถึงบริษัทที่ผลิตรถยนต์ ใช่ไหมครับเราจะนึกถึงบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมใหญ่ๆแต่ตอนนี้ถ้าลองไปดู บริษัทที่ มีมูลค่าสูงๆ ติด1 ใน 10เนี่ยผมว่า 80-90% คือบริษัททางด้านเทคโนโลยี นะ ไม่ว่าจะเป็น Google Apple Amazon พวกนี้คือเป็นบริษัททางด้านเทคโนโลยีคือเขาเอาซอฟต์แวร์มาประยุกต์ใช้สร้างแพลตฟอร์ม อะไรขึ้นมาเพื่อทำให้มันมีมูลค่ามากขึ้น ฮาร์ดแวร์ที่มันอยู่เดียวๆอย่างคอมพิวเตอร์อย่างมือถือเองก็ตามเนี่ย มันมีคุณค่าไหมมันมีมูลค่าไหมมันมีครับแต่มันไม่ได้สร้างคุณค่าเพิ่มมากขึ้นจากการที่มันอยู่เดียว iPhone อย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นแค่โทรเข้าโทรออกมันก็คงไม่ได้มีมูลค่ามากขนาดนี้ แต่พอมันมีการเขียนซอฟต์แวร์เข้าไปเป็นแอปพลิเคชันเข้าไปมันก็เลยมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น นะครับ ผมอยากให้เห็นภาพนี้ ครับ อันนี้เป็นไทม์ไลน์ที่ผมอยากเอามาเห็นเพื่อจะโยงกลับเข้าไปเรื่องที่คุณฟังตรงนี้นะครับ50 ปีก่อน เราได้รู้จักบัตร ATM เป็นครั้งแรก แต่ถามว่า ตั้งแต่50 ปีก่อนเลยมีคนใช้บัตร ATM กันอย่าง แพร่หลายหรือไม่ ไม่นะ เพิ่งมาสัก30 กว่าปีนี้เองที่คนเริ่มใช้บัตร ATM มากขึ้นมากขึ้นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะโครงข่ายมันไม่พร้อม แต่ผมว่า หัวใจสำคัญมาเลยคือปัญหาหลักมาเลยที่คนยังไม่ค่อยใช้บัตร ATM คือ ความน่าเชื่อถือ คือคนจะกลัวอย่างคนโบราณโบราณเนี่ยจะไปกดตังค์เนี่ยเขาก็ไม่กล้าเอาบัตร ATM ไปเสียบแล้วกดเงินนะ เขาอยากไปเจอเจ้าหน้าที่มากกว่าเพื่ออะไรเพื่อความแน่ใจว่าเขากดเงินได้เงินออกมาแน่นอนหรือถ้าไม่ได้เงินออกมาอย่างน้อย ก็ คุยกันได้ว่าทำไมเงินไม่ออกมาจะต้องมีการแก้ไขอะไรยังไงเขาสบายใจแบบนั้นมากกว่านั่นคือความเชื่อถือความน่าเชื่อถือของทั้งระบบของความไว้เนื้อเชื่อใจของตัวเอง ถัดมาไม่กี่ปีโลกรู้จักอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกพลิกโฉมเทคโนโลยีต่างๆพลิกโฉม อย่างที่เรียนก็คือบริษัทเจ้าใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยที่มีมูลค่าสูงๆในโลกอิงกับการที่มันมีอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นคือเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่อิงกับอินเทอร์เน็ตทั้งนั้น แต่ทีเนี้ยอินเทอร์เน็ตเกิดขึ้นมา50 ปีแล้ว แต่เรารู้สึกเหมือนเราเพิ่งมาใช้งานอินเทอร์เน็ตจริงๆจากเมื่อไม่กี่สิบปี นั่นเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่า มันเป็นการเปลี่ยนแปลงขั้นระดับพื้นระดับโครงสร้างพื้นฐานเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการ ลงทุน infrastructure มีการเชื่อมโยงมีการมี content ใส่เข้าไป เยอะแยะมากมายมันก็ทำให้ในการที่มันเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างพื้นฐานมันก็ต้องใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลง ครับ ผมพูดถึงอันที่3ผมใช้คำว่า iPhone จริงๆไม่ได้หมายถึง iPhone จริงนะผมอยากจะพูดถึง ตัว Smart Device Smart Device แต่ไอ้ที่มันทำมันจุดพลุไอ้ Smart Device ขึ้นมาเนี่ยคือ iPhone ก่อนหน้านี้ก็มี Smart Device โทรศัพท์ BlackBerry เนี่ยถือว่าเป็น Smart Device ก็ถือว่าเป็น นะครับ Palm ไอตัว Smart Organizer นะครับซึ่งมีมาก่อน โทรศัพท์ BlackBerry มาหลายปี แต่ทำไมพวกนี้ไม่เป็นที่นิยมพอถึงจุดหนึ่ง มันก็ ตกยุคไป แต่ iPhone เนี่ยยังยืนยงมาได้เพราะอะไร เพราะว่าส่วนหนึ่งมาจากตัวซอฟต์แวร์ในการบริหารจัดการของมันในการที่จะ ยืดหยุ่นพอให้คนอื่นที่จะเข้ามาร่วมในการ พัฒนามันต่อ iPhone ฉลาดตรงที่มีตรงส่วนที่ให้คนอื่นเข้ามาพัฒนาต่อมันได้ นะBlackBerry ไม่มี BlackBerry จะฉันของพัฒนาของฉันเองมันทำให้ขาดความยืดหยุ่นขาดการที่เข้ามา คนอื่นเข้ามาร่วมพัฒนาให้มันเกิด ไอ้ economy of ตัว เขาเรียกอะไรตัว landscape มันนะ landscape การใช้งานทางเทคโนโลยี ทาง smart device อย่างนี้ครับ ถัดมาอีกปีถัดมาโลกรู้จักบล็อกเชน นะ แต่คนส่วนใหญ่จะไม่อินกับคำว่าบล็อกเชนจะไปอินกับ Bitcoin ซะมากกว่าแต่จริงๆเทคโนโลยี Bitcoin ก็คือ Bitcoin ไม่ใช่เทคโนโลยี Bitcoin คือ Digital Currency ที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน นะ นี้บล็อกเชนเนี่ยเขาเป็นการเปลี่ยนแปลงขั้น ในผมถือว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างพื้นฐานกันเพราะฉะนั้น มันก็จะใช้เวลาในการที่จะปรับ landscape ของเทคโนโลยีไปอีกระดับหนึ่งนะ แต่คิดว่าไม่ได้นานเท่าไหร่เราจะเห็นการที่จะใช้ตัวบล็อกเชนไปประยุกต์ใช้กับนู่นนี่นั่น ผมว่าไม่นานเกินหรอกนะ ไทม์ไลน์อันสุดท้ายที่ผมแชร์ให้เห็นนี่คือ ตัว now ก็คือปัจจุบัน คนจะพูดถึงคำว่า mobile first ไอ้ mobile ในที่นี้ไม่ใช่มือถือครับก็จะเป็น smart device อย่างที่ผมเรียนให้ทุกท่านทราบก็คือ ไอ้ไม่ว่าจะเป็น smart watch นะ ต่อไปเราอาจจะเห็นเป็นแว่นตาเหมือนอย่างที่ Facebook ร่วมพัฒนากับ Ray-Ban นะ ต่อไปไอ้ตัวไอ้แว่นตาอัจฉริยะอันนี้อาจจะทำอะไรมากกว่าที่ เราจินตนาการก็ได้นะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นตัวเร่งที่ทำให้ เทคโนโลยี มันปรับ landscape ได้ รวดเร็วมากขึ้นก็คือ การมาถึงของการเกิดการ โรคระบาดใหญ่ โควิด -19 เนี่ย นี่โควิด -19 ที่มันระบาดกันอย่าง กว้างขวางเนี่ย มันทำให้เกิด พฤติกรรมการทำงานพฤติกรรมการใช้ชีวิตเปลี่ยนไป นะ work from home เนี่ยเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมาถึง ยุคสมัยที่ เรานั่งทำงานที่บ้านประชุมที่บ้านเหมือนอย่างตอนนี้ มีการสัมมนาผมคงก็ไปยืนพูด บนเวทีแต่คราวนี้ผมต้องมาพูดผ่านหน้าจอผมคุยกับคนฟังผ่านหน้าจอซึ่ง เรียนตรงๆว่าผมไม่ถนัดเลย นะครับผมไม่ถนัดเลยพูดทุกครั้งผมก็บอกทุกครั้งว่าผมไม่ถนัดเลยกับการที่ต้องมาพูดผ่านหน้าจอนะ แต่ว่ามันคือ new normal นะ นี่ไอ้ตรงส่วนที่มันจำเป็นต้องปรับตัวเทคโนโลยีจำเป็นต้องปรับคนก็จำเป็นต้องปรับเนี่ยมันก็ทำให้เกิด landscape ใหม่ๆนะ นี่การที่เราจะทำงาน work from home เนี่ย การที่เราจะ ติดต่อกับคนอื่นการที่เราจะต้องอนุมัตินี่ ความจุดสำคัญมันคือ ความน่าเชื่อถือถูกไหมครับสมมติว่าผมจะอนุมัติ ให้ ฝ่ายจัดซื้อในบริษัทผม ทำเรื่องจัดซื้อจัดจ้างอะไรสักอย่าง ทำยังไงถึงจะเชื่อได้ผมอนุมัติจริง แล้วทำยังไงถึงเชื่อได้ว่าคนที่ส่งเรื่องมาให้ผมอนุมัติเนี่ย คือ พนักงานของผมจริง นะ ตรงนี้ก็เลยเกิดเรื่อง ดิจิทัลไอดี เข้ามา ครับแต่แน่นอนครับว่า เมื่อโลกปรับตัวเข้าสู่ยุคของการที่ จะต้อง ใช้เทคโนโลยี มาช่วย ปรับปรุงการทำงานให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็เกิดเรื่อง ของความน่าเชื่อถือ อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันอย่างยุคสมัยบัตร ATM ที่ผมเล่าให้ฟัง นะ ทำยังไงมันถึงคนถึงเชื่อถือว่าใช้แบบนี้แล้วปลอดภัย ถ้าเกิดมีใครพยายามที่เข้ามาทำ โจรกรรมข้อมูลเราหรือทำให้ ธุรกรรมเราเสียหายผิดเพี้ยนไปเนี่ยเขาจะต้องถูกลงโทษเป็นการป้องปราม รัฐบาลทุกประเทศทั่วโลกก็เลยเกิด กฎหมายทางด้านเทคโนโลยีกฎหมายทางด้านคอมพิวเตอร์ขึ้นมามากมาย อย่างธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจริงๆของประเทศไทยมีมาตั้งแต่ปี 2544 แล้วเรามีธุรกรรมพรบธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์ฉบับแรกตอนปี 44 ตอนนั้นเนี่ย เนื่องจากว่าเริ่มมีการใช้งานอีเมลกัน มากขึ้น ติดต่อกับบริษัทผู้ค้าต่างประเทศเนี่ยเราก็ใช้อีเมล สมัยก่อนอาจจะต้องเป็นแฟกซ์เป็นโทรเลขนะเพื่อการยืนยันว่าฉันตกลงซื้อ สมัยนี้ส่งเมลเป็นการยืนยันตกลงซื้อได้แล้ว กฎหมายก็ตราขึ้นมาเพื่อรับรองว่าการส่งอีเมลเนี่ยถือว่าถูกต้องแล้วนะครับในการ ยืนยันว่าคุณสั่งซื้อจริงนะครับ ทีนี้ เมื่อเทคโนโลยีเปลี่ยนไป นะเมื่อความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากขึ้นอุปกรณ์มี ประสิทธิภาพมากขึ้น คนที่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือหรือใช้เทคโนโลยีในทางที่ผิดมากก็มีมากขึ้น นี้มันก็จำเป็นที่ว่า รัฐบาลในแต่ละประเทศก็จำเป็นจะต้องออกกฎหมายเข้ามาควบคุม ถูกไหมครับเพื่อไม่ให้มีการไปละเมิดเพื่อไม่ให้มีการไปกระทำความผิดทางด้านเทคโนโลยีนะ ประเทศไทยเราก็เหมือนกันเมื่อปี 2550 เรามีพรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขเมื่อ 2560 และมีกฎกระทรวงที่ระบุรายละเอียดในการจัดเก็บข้อมูลจราจรคอมพิวเตอร์เพื่อยืนยัน ว่าคุณทำนี่นี่นี่จริงๆ คุณถูกละเมิดนี้จริงคุณไปละเมิดเขาอย่างนี้นี้จริงเป็นการเก็บข้อมูลจราจรคอมพิวเตอร์เพื่อใช้เป็นหลักฐานชั้นศาลอันนี้มีการปรับปรุงออกเป็นกฎกระทรวงเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เองนะเพื่อให้มัน ชัดเจนมากขึ้น นะในขณะเดียวกันในการคุ้มครองผู้บริโภคมันก็มีพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อให้ เราท่านสบายใจได้ว่าการใช้งาน แพลตฟอร์มอะไรก็ตามจะไม่ถูกเอาข้อมูลเราไปใช้อย่างอื่นที่เราไม่ยินยอม นะครับ แล้วก็มีพรบทางไซเบอร์ ที่เข้ามา ควบคุมกำกับเพื่อให้มีการใช้งานทางไซเบอร์อย่างปลอดภัยมากขึ้น นะครับ นี้ ก็เป็นตามหัวข้อที่ผมอยากมาพูดวันนี้ อย่างที่เรียนก็คือ การทำงานเนี่ยหรือการจะทำ business process อะไรขึ้นมาเนี่ยส่วนสำคัญคือการที่ทำให้มันเชื่อถือได้เนี่ยพรบอิเล็กทรอนิกส์ที่ ETDA หรือสำนักงานพัฒนาธุรกิจ เขาก็เลยออก ระเบียบออกมา ครับจากเดิมที่เราบอกว่าเราส่งอีเมลถือว่าเป็นการยืนยันแล้ว ตอนหลังเราเริ่มไม่แน่ใจว่า ไอ้คนที่ส่งอีเมลไปเราจริงหรือเปล่า นะครับ ETDA ก็เลยบอก มาตรฐานของการทำ e-signature ก็คือส่วนหนึ่งของการเป็น ดิจิทัล ID นั่นแหละ ครับโดยเพิ่มตรงส่วนที่ว่า ถ้าจะทำด้วยวิธีการที่มันทำให้เชื่อถือได้ก็คือสำหรับธุรกรรมที่เรามองว่าจำเป็นต้องมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบเพิ่มขึ้น3อย่างนะครับที่กล่าวไว้ในมาตรา26ก็คือ ข้อมูลที่ใช้สร้างลายมือชื่อต้องเชื่อมโยงไปยังเจ้าของได้ซึ่งตรงนี้ก็คงไม่มีประเด็นอะไร ข้อที่2ก็คือข้อมูลที่ใช้สร้างลายมือชื่อ อยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าของลายมือชื่อ นะนั่นหมายความว่า มันไม่ใช่เป็นคนกลางใครคนใดคนหนึ่งมามันเป็นคน รับรองลายมือชื่อเราเองเราต้องเป็นคนควบคุมเองได้ด้วย นะครับ อันที่3ก็คือ ต้องตรวจพบ การเปลี่ยนแปลงของลายมือชื่อข้อความนับแต่สร้างได้ นะ ทีนี้ ตรงส่วนนี้เองครับที่บล็อกเชนมันเข้ามาแก้ปัญหาหรือเข้ามาปิดจุด pain point ตรงนี้ ได้นะครับ ผมจะเล่าให้ฟัง ปัจจัยหนึ่งที่เวลาเราจะทำธุรกรรมอะไรก็ตาม นะ มันจะต้องมีองค์ประกอบ2อย่างนี้ เหมือนกับที่พูดถึงเรื่องบัตร ATM นะครับ บัตร ATM ก็ต้องมีบัตรแล้วก็มี PIN code 4ตัวเพื่อเป็นการบอกว่าเนี่ยเราเป็นเจ้าของบัญชีนี้เราเลยมีบัตร ATM ของบัญชีนี้ และยืนยันว่าเป็นเราจริงด้วยการที่เราป้อนรหัส4ตัว นะ ในทางคอมพิวเตอร์เวลาเราจะล็อกอินเข้าอะไรหรือว่าเราจะใช้แพลตฟอร์มอะไรหรือว่าเราจะยืนยันในธุรกรรมอะไรก็ตามมันก็ต้องมีการพิสูจน์ว่าเราเป็นเจ้าของ ในการทำบัญชีในการทำธุรกรรมนั้น ก็คือเราต้องล็อกอินเข้าไปใช่ไหม แล้วมันเชื่อมโยงว่าเราเป็นใครก็คือการยืนยันตัวตนก็คือต้องใส่รหัส แต่ ในยุคสมัยนี้ไอการที่แค่กรอก username password เพื่อทำการล็อกอิน มันไม่เพียงพอแล้ว มันเริ่มมีการพูดถึง multi factor authentication สมัยก่อนอย่างบัตร ATM กับกดพินเนี่ยมันเป็นแค่ two factor authentication คือ what you have กับ what you know นะ แต่ปัจจุบันเนี้ยเราใช้ อะไร factor มากกว่านั้นแหละ ใช้มากกว่า3 factor ขึ้นไปและหนึ่งในนั้น จำเป็นต้องมีการเข้ารหัสด้วย อย่างเงี้ยมันจะเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบล็อกเชนเอามันสามารถตอบโจทย์ได้ ทีนี้ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วบล็อกเชนคืออะไร ผมคิดว่าหลายๆท่านก็คงรู้ดีอยู่แล้วครับว่า บล็อกเชนคืออะไร แต่อาจจะมีบางท่านไม่รู้ผมก็เอาสองรูปนี้มาอธิบายให้ท่านเห็น ง่ายๆนะครับ ทำไมมันถึงชื่อบล็อกเชน แล้วมันทำไมมันถึงมีความมั่นคงปลอดภัยสูง สถาปัตยกรรมของบล็อกเชนก็คือการที่มันสร้างกล่องเก็บข้อมูล ขึ้นมากล่องหนึ่ง แล้วกล่องนี้เวลามีการเปลี่ยนแปลง ธุรกรรมหรือมี transaction อะไรเกิดขึ้นใหม่ๆ มันก็จะใส่เข้าไปในกล่องนี้ ต่อไปเรื่อยๆใส่ข้อมูลลงไปในกล่องเรื่อยๆทีนี้เพื่อให้มันมั่นคงปลอดภัย เวลามันเกิด transaction อะไรขึ้นมาเนี่ย แทนที่มันจะไปเก็บที่ส่วนกลาง เหมือนอย่างเทคโนโลยีเดิมๆที่เป็น centralized เนี่ยมันกระจายครับ มันกระจายอย่างตัวอย่างในรูปนี้จะเห็นว่ามันมี node อยู่4 node นะ A B C D เวลามีธุรกรรมเริ่มต้นขึ้นมา node ทั้ง4 node เนี่ย รู้ว่าเกิดธุรกรรมขึ้นมา อันนี้คือตัวอย่างนะครับในความเป็นจริงมันจะมี node หลากหลายมากและ random ไม่ใช่ว่า ต้อง4 node นี้เท่านั้นถึงจะมีข้อมูลมัน random ครับว่าแต่ละ node อาจจะมี A ถึง Z node A ถึง Z สุ่มขึ้นมาว่าเป็น node A B C D เป็นการเก็บอย่างเงี้ย ไอการสุ่มขึ้นมาคือการขุดเนี้ยที่เขาเรียกว่าที่ศัพท์ที่เขาเรียกขุดเป็นขุดบิตเนี่ยขุดบิตคอยขุดอะไรทั้งหลายเนี่ยก็คือการสร้าง node ขึ้นมาแล้วแยกกันเป็นคนเก็บ ตัวกล่องข้อมูลที่เป็นที่เราเรียกว่าบล็อกเชนตรงนี้ นะ ทีนี้เวลามันมีธุรกรรมขึ้นมาอย่างในภาพก็คือเกิดธุรกรรมอย่างนี้ฮะ A จาก50ลบไปจาก100ลบไป50 B จาก100บวกมา50อย่างเงี้ยเมื่อเกิด transaction นี้เกิดขึ้นมันจะมี node ที่รับรู้ว่ามันมีธุรกรรมเกิดขึ้นแบบนี้ขึ้นมา แล้วมันยืนยันกันเอง พอมันยืนยันกันเองปุ๊บมันก็เกิดค่าใหม่ขึ้นมาแล้ว ที่อยู่ใน บล็อกนั้นเนี่ยเกิด chain ที่มันต่อขึ้นมามันเลยเรียกว่าบล็อกเชน เนี่ยอย่างรูปที่สองจะเห็นชัดก็คือ ในกล่องตอนแรกจะมีข้อมูล A B C D มีมูลค่าร้อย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  นะเมื่อมี transaction เกิดขึ้นและมีการรับรองมีการยืนยันจากโหนด ที่รับรองมาแล้วเนี่ยมันก็จะมี ข้อมูลใส่เข้าไปเป็นการอัปเดต มูลค่ามันอัปเดตเป็น transaction อัปเดตอัปเดตไปเรื่อยก็ต่อเป็นบล็อกต่อกันไปเรื่อย ต่อกันสายโซ่ก็เลยเรียกว่าเป็นบล็อกเชนนะครับ ทีนี้ แล้วมันเอามาใช้งานกับ คำว่า Digital ID ยังไง นะเมื่อกี้อย่างที่เราพูดถึงก็คือ ทำยังไงให้มันเป็นอย่างผมเลื่อนให้ดู นะเพื่อให้มันเป็นตามข้อ2ข้อ3ที่บอกว่า e-signature เป็นวิธีการที่มันเชื่อถือได้ใช้ในกรณีที่เราต้องการมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ข้อมูลที่ใช้สร้างรายชื่อต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าของรายชื่อ สมมติเราใช้บล็อกเชนมาสร้างเป็น Digital ID ของเราเองขึ้นมาอันนี้ มันอยู่ภายใต้การควบคุมของเราเนี่ยผมสร้างเป็นแอปแอปนึงฝังเข้าไปในมือถือของผม นะ ผมจะใช้ในการยืนยันตัวตน มันอยู่บนมือถือผมผมควรใช้บนมือถือผมอันนี้เป็นการอยู่ภายใต้การควบคุม รายชื่อของเจ้าของแหละ ต่อไปก็คือมันต้องมีการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของรายชื่อและข้อความตั้งแต่สร้างได้ ก็คือทฤษฎีของบล็อกเชนถูกไหมฮะเมื่อกี้ที่เห็นเป็นกล่องของต่อกันมันจะเก็บข้อมูลตั้งแต่เริ่มต้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ตอบโจทย์ตรงที่ว่า มันมีการเก็บข้อมูลมาตั้งแต่เริ่มต้นนะ ทีนี้ แล้วมันจะใช้งานมันเหมาะกับการใช้งานหรือไม่นะ อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นก็คือยุคนี้เป็นยุค mobile first นะ ไอ้บล็อกเชนมันก็สามารถสร้างเป็นแอปพลิเคชันอะไรขึ้นมา ลงไปในมือถือ แล้วก็ gen สร้างเป็น ดิจิทัล ID ขึ้นมาลงในมือถือเรานะ เนี่ย พอเราได้ตัว ดิจิทัล ID ที่อยู่ในมือถือเราซึ่งมันเป็น เราเป็นเจ้าของมือถืออยู่แล้วเนี่ย เวลาเราจะทำธุรกรรมอะไรมันก็สามารถที่จะ ยืนยันตัวตนผ่านทางบนมือถือ แล้วเมื่อกี้อย่างที่ผมเรียนคือ ไอ้คำว่า smart mobile first มันไม่ได้เป็นมือถืออย่างเดียวแล้วมันคือ smart device ซึ่งอาจจะเป็น smart watch หรืออาจจะเป็นตัวแว่นตาอัจฉริยะเนี่ยก็ได้นะครับ นี้ถ้ามันเกิด ภาพที่ผมเล่าให้ฟังขึ้นมาแล้วมันจะเปลี่ยน landscape ของ เรื่อง InsurTech ยังไง มีหลายๆที่ศึกษามาแล้วแล้วก็ฉายภาพให้เห็นอย่างภาพตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูครับ เมื่อมันมี ตัว ดิจิทัล ID ซึ่งยืนยันทั้ง ตัวผู้ถือกรมธรรม์ และทั้งตัวแทนได้หรือแม้แต่ในอนาคตก็จะเป็นส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับมันเนี่ยมันเกิดความน่าเชื่อถือขึ้นมาได้แล้วเนี่ย มันก็จะ สามารถที่จะทำธุรกรรมทุกอย่าง บนแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งหรือบนเทคโนโลยีได้เลยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติ การซื้อขายประกันชีวิตก็แล้วกันหรือประกันสุขภาพ ในยุคสมัยที่เรา work from home ตัวแทนประกันอาจจะส่งแค่ ข้อมูลกรมธรรม์ไปให้ คนผู้ซื้อเพื่อตัดสินใจในการซื้อ นะทีนี้ในเมื่อมันเป็นรูปแบบแบบนี้ปุ๊บส่งไปปั๊บ เราสมมุติเราเป็นคนที่จะซื้อประกันเราก็มั่นใจได้ว่ามันมาจากตัวแทนที่ถูกต้องจริงๆเพราะเขามีดิจิทัลไอดีของเขาใช่ไหมฮะ เรายืนยันกลับไปว่าเราตกลงซื้อ เขาก็มั่นใจได้ว่ามันมาจากเราและทั้งสองฝั่งเนี่ยมั่นใจได้ว่ามาจากตัวตนของ ทั้งสองฝั่งแน่ๆนะซึ่งตรงนี้นี่เป็นตัวอย่างที่ผมคิดว่ามันจะทำให้เกิด landscape ใหม่ของการที่จะทำให้เกิด InsurTech ในอนาคต ทีนี้สิ่งที่ผมอยากเห็นอันนี้ ในฐานะที่อยู่ใน แวดวงทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็เป็นนายกสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ด้วย สิ่งที่ผมอยากเห็นคือความร่วมมือระหว่างรัฐกับเอกชน ที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนผมยกตัวอย่าง BB นะโทรศัพท์ BlackBerry อย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างหลายๆอันที่มันไม่ success ที่มันยืนระยะไม่ได้เพราะว่ามันผูกขาดการเป็นนวัตกร ผมไม่อยากเห็นภาพการผูกขาดการเป็นนวัตกรไม่อยากให้เห็นว่าต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นนะถึงจะสร้างเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องใดเรื่องหนึ่งได้นะ อย่างภาครัฐเนี่ยซึ่ง เป็นผู้ที่มีกำลังซื้อที่สุดนะเป็นผู้ที่ ออกกฎระเบียบอะไรต่างๆได้เนี่ย จะเป็นส่วนที่ทำให้มันเกิด ภาพที่เกิดความร่วมมือเกิดการพัฒนาเกิดการ เรียกอะไรนวัตกรขึ้นทั่วทุกมุมของประเทศอย่างเงี้ยเราจะเห็นภาพว่า ยูนิคอร์นเกิดขึ้นในประเทศไทย เพิ่มมากขึ้นในความคิดของผมนะ แล้วตอนนั้นนะประเทศไทยผมว่าเราก็อาจจะเห็นแบรนด์อย่างหัวเว่ยอย่างซัมซุงเป็นของคนไทยก็ได้อาจจะเป็นแบรนด์สยามแบรนด์อะไรอย่างนี้ที่เป็นของคนไทยขึ้นมาในประเทศไทย ครับก็ฝากไว้ตรงนี้ครับผมคิดว่าใน ยุคสมัยของ ท่านเลขาคปภ.เนี่ยซึ่งท่านมีวิสัยทัศน์ แล้วท่านพยายามผลักดันเรื่อง InsurTech ผมคิดว่าก็คงมี landscape ใหม่ๆทางด้าน InsurTech ให้เราได้เห็น นะครับก็ฝากไว้ครับในฐานะที่เป็นสมาคม ทางด้านซอฟต์แวร์มีอะไรให้สมาคม รับใช้เรายินดีครับขอบคุณครับ